ตัวนี้คือขึ้นเป็นกระปุกที่สองแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่จริงนะทุกคน เดี๋ยวไปเอากระปุกที่หนึ่งมาให้ดูนะ จะบอกว่ามันยังไม่หยุดแบบชุ่มชื้นเลยทุกคน อันนี้ไม่ได้เวอร์นะ พอถูนะแต่มีสิ่งหนึ่งที่มันไม่สามารถจะล้างออกไปได้ ซึ่งนั่นก็คือเราก็เลยไม่แน่ใจว่าไม่ดีขั้นสุดสำหรับเราหรือว่ามันดีสุดๆแล้วแก แต่ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะคะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาร์ตด้วยนะคะ เวลาที่อาร์ตลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนทุกคนนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Arttie Onnie Channel ค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ วันนี้ตั้งใจจะมาทำคลิปรีวิว สอง ตัวเด็ดที่อาร์ตได้ทดลองใช้ในช่วงนี้กันนะคะทุกคน คือน้องเขาอ่ะดังมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะทุกคน มีบล็อกเกอร์เกาหลีท่านหนึ่งเขาได้รีวิวเอาไว้นะคะ ซึ่งก็คือคุณอารังนั่นเองค่ะทุกคน คุณอารังเขาได้รีวิวตัวนี้เอาไว้นะคะ ว่าเขาทดลองใช้ สอง ตัวนี้คู่กันแล้วเหมือนแบบเห็นแบบการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เป็นปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมชาติอันยิ่งใหญ่เฮ้ยเพลงนี้โคตรเก่าอ่ะใช่ไหม แล้วหลังจากที่คุณอารังเขาได้ออกคลิปมาใช่ไหม คนก็แห่แหนไปซื้อใช้ตามคุณอารังคือเยอะมากแล้วรีวิวก็ยิ่งแบบว่าออกมาเยอะนะคะ
ดูรีวิวเยอะๆเราก็เลยโดนตกไปอะนะเราก็เลยคิดว่าเออเออเออเราต้องซื้อใช้ตามบ้างแล้วแหละก็เลยตัดสินใจซื้อมาทดลองใช้คู่กันแบบที่คุณอารังเขาได้รีวิวเอาไว้นะสองตัวเนี้ยอาได้ทดลองใช้คือนานมากนะนานจนหมดกระปุกและขึ้นเป็นกระปุกที่สองนะคะเลยตัดสินใจมาทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่ามันดียังไงค่ะ
ตัวที่อาร์ตพูดถึงอยู่นี้นะคะ ทุกคนก็คือตัวนี้เลยค่ะ ทะเล ตัว Needly Toner Pad ตัวนี้นะคะ แล้วก็ Needly Cleansing Gel นั่นเองค่ะ ที่อาร์ตได้ทดลองใช้คู่กัน แล้วก็ตัวนี้คือขึ้นเป็นกระปุกที่สองแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่จริงนะทุกคน เดี๋ยวไปเอากระปุกที่หนึ่งมาให้ดูนะ นี่นี่คือกระปุกที่หนึ่งนะคะ ที่เพิ่งหมดไปนั่นเองค่ะทุกคนนี่แล้วเราก็กำลังขึ้นเป็นกระปุกที่สองแล้วนะคะเล่าก่อนเราอ่ะจะเป็นคนที่มีผิวหน้าเป็นผิวผสม แล้วปัญหาผิวของเรานะคะ คิดว่าหลายๆคนน่าจะเจอปัญหาเดียวกันกับอาร์นะคะ ก็คือเราอ่ะจะมีปัญหาในเรื่องของรูขุมขน บริเวณจมูกอ่ะมันจะเหมือนเป็นสิวสีดำๆอ่ะทุกคนจริงๆอ่ะปัญหาเรื่องรูขุมขนนะคะทุกคนมันเป็นปัญหาที่เกิดจากพันธุกรรมเป็นหลักนะคะ แล้วก็มีปัจจัยอื่นๆตามมาเรื่องของรังสี ยู วี หรือแสงแดดนั่นเองนะคะไอตัวแสงแดดตัวเนี้ย
มันจะมาทำลายคอลลาเจนที่อยู่บนผิวเราทุกคน พอมันมาทำลายคอลลาเจนที่อยู่บนผิวเราใช่ไหมคือไอ้บริเวณผิวอ่ะมันก็ถูกทำลายถูกทำลายด้วยแสงแดด พอมันย้อยหย่อนคล้อยลงอ่อนแอลงใช่ไหมมันเลยจะทำให้เราอ่ะมองเห็นรูขุมขนได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ตัวนี้นะคะโทนเนอร์ pad ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยในเรื่องของการช่วยลดการระคายเคือง ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว ช่วยลดการอุดตันของสิ่งสกปรกที่อยู่ในผิวของเรานะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาช่วยผลัดเซลล์ผิวได้อย่างอ่อนโยนด้วยนั่นเองค่ะ มาพูดถึงส่วนผสมหลักๆของตัวโทนเนอร์ตัวนี้นะคะ จะบอกว่าเด่นในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะมีในส่วนของน้ำกลีเซอริน บี สิบ นะคะ ไกลคอลนะคะ รวมไปถึงมีไฮยาลูรอนิกด้วยนะคะ ส่วนส่วนผสมต่อมานะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่เขาช่วยลดการระคายเคืองให้กับผิวเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะลาโทอินนะคะ อาร์ทิมิเซียนะคะ สารสกัดจากใบชา แล้วก็รวมไปถึงสารสกัดจากใบบัวบกด้วยค่ะ ตัวต่อมาที่น่าสนใจนะคะ เขาก็จะมีกรด บี เอช เอ นะคะ ที่จะสามารถชอนชัยแบบว่าเข้าไปทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกในรูขุมขนของเราแบบขั้นสุดๆเลยนะคะ และที่สำคัญตัวที่อาชอบอีกตัวหนึ่งนะคะ คือเขามี พี เอช เอ นะคะ ซึ่งไอตัว พี เอช เอ ตัวเนี้ยมันช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วแบบอย่างอ่อนโยนอย่างผู้ดีนะคะ คือค่อยๆไล่ออกไปแบบ ไปจ้าไปจ้าตายแล้วก็ออกไปนะจ้าออกไปนะจ้ามันเลยทำให้ผิวของเราเกิดความกระจ่างใสขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ
ทีนี้นะคะเดี๋ยวอาจจะเปิดให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าข้างในมันเป็นยังไงนะคะ ในส่วนของตัวโทนเนอร์ตัวนี้เขาก็จะให้มาเป็นกระปุกที่เบอร์เริ่มเทิมอย่างนี้เลยนะทุกคนคือกระปุกคือใหญ่มาก แล้วก็น้องเขามีทั้งหมด หกสิบ แผ่นนะคะอาได้ตัดเอาไว้ครึ่งนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะมีไม้ตัวนี้มาให้เพื่อให้เราแบบใช้งานแบบหยิบโทนเนอร์ออกมาได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็กันในเรื่องของสิ่งสกปรกอะไรเงี้ยจะหล่นลงไปเนาะ
แผ่นของเขาก็คือจะมีความแบบชุ่มชื้นแบบโอเวอร์โอวังมากเลยทุกคนดูเด้อดูเด้อแล้วแผ่นมันจะมีด้านหนึ่งมันจะเป็นขรุขระนะคะ เป็นตุ่มเป็นตุ่มอีกด้านหนึ่งคือจะเป็นแผ่นเรียบนั่นเองนะคะ เวลาที่เราทดลองใช้นะคะทุกคนเราก็ใช้ด้านที่มันแบบเป็นตุ่มเป็นตุ่มก่อนนะคะคือตรงนี้มันสะดวกมากตรงที่มันเป็นโทนเนอร์แล้วมันก็มีแผ่นโทนเนอร์อยู่ข้างในเนาะแล้วจะบอกว่าคือน้ำของน้องเขาอ่ะคือชุ่มชื้นมากเราใช้ทั้งสองด้านแล้วนะใช้ทั้งด้านขรุขระแล้วก็ด้านเรียบนะ น้ำมันเนี้ยมันก็ยังอยู่ในโทนเนอร์อยู่นะคะ ด้วยความที่เราก็อยากจะชุ่มชื้นไปทั้งตัวใช่ไหมอาร์ตทาแบบว่าเช็ดแบบทั้งแขนทั้งขาคือเช็ดทั้งตัว จะบอกว่ามันยังไม่หยุดแบบชุ่มชื้นเลยทุกคน อันนี้ไม่ได้เวอร์นะ ใครที่เคยลองใช้ลองเม้นดูได้นะคะ ว่าน่าจะเป็นแบบอาร์ตนะ เออพอถูนะ
ขนาดไม่ได้แช่แบบอะไรเย็นๆไม่ได้แช่ในตู้เย็นนะมันยังเย็นขนาดนี้ อุ้ยแขนด้วยดูสิทาทั่วขาสองข้างแล้วก็ยังเปียกเลย
เยี่ยม มาต่อกันที่ตัวที่สองนะคะ ซึ่งนั่นก็คือตัว Cleansing Gel ตัวนี้นะคะ ตัวเนี้ยเออได้ทดลองใช้มาก็นานนะ เราใช้เริ่มใช้คู่กันเลยเนื่องจากที่เราไปดูรีวิวของคุณอารังเขาก็ได้ทดลองใช้ เขาก็รีวิวตัวนี้ด้วยเช่นกัน เขาใช้คู่กันกับตัวโทนเนอร์แพดนั่นเอง
ซึ่งส่วนตัวที่อาร์ตบอกคืออาร์ตมีปัญหาสิวหัวดำบริเวณจมูกใช่ไหมทุกคนแล้วคุณอารังเขาก็มีปัญหานี้เหมือนกันแล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเจ้าสิวหัวดำตัวนี้นะคะมันเกิดจากมีสิ่งสกปรกลงไปอยู่ในรูขุมขนของเราอ่ะไปตกค้างในรูขุมขนของพอสิ่งสกปรกไปเจอกับน้ำมันพวกเหงื่อมันก็เลยตกใจว่าอ้าวเฮ้ยเรามารวมตัวกันเถอะเรามาเกิดเป็นสิวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยพอมารวมตัวกันปุ๊บมันก็เลยแปลงร่างปึ้งเป็นสิวหัวขาวนะคะที พอเจ้าตัวสิวหัวขาวตัวเนี้ยมันแบบโผล่ขึ้นมาบนผิวหนังของเราแล้วมันมาเจออากาศนะมันก็จะกลายเป็นโกฐแล้วหลังจากนั้นอ่ะมันก็จะแปลงร่างอีกขั้นหนึ่งคือกลายเป็นสิวหัวดำนั่นเองค่ะ
ส่วนผสมของเขาก็จะคล้ายๆกันกับตัวโทนเนอร์นะคะ คือเขาจะมีส่วนผสมที่มันช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ข้อดีของเขาเลยคือเขาสามารถทำความสะอาดผิวได้แบบขั้นสุดยอดเลยทุกคน คือลงไปลึกมากพวกแบบฝุ่นละอองอะไรที่มีอนูแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย พอเราล้างหน้าสะอาดขึ้นใช่ไหมทุกคน ล้างหน้าแบบล้ำลึก มันดีตรงที่มันช่วยลดโอกาสของการเกิดสิวด้วยไอสิ่งสกปรกอ่ะมันก็ไม่ได้อยู่ในรูขุมขนของเราแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะทำให้เราลดโอกาสของการเกิดสิวไปได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยผิวไม่ได้แห้งแกร่ง แล้วตัวนี้นะคะคือเขาอ่ะช่วยรักษาสมดุลของผิวของเราอ่ะคือปรับค่า พี เอช ของผิวเราอ่ะให้สมดุลนั่นเองนะคะ ตามแบบของธรรมชาตินั่นเองค่ะ คนเรามาพูดถึงความรู้สึกหลังการใช้กันนะคะ ว่าหลังจากที่อาร์ได้ทดลองใช้มาแล้ว นานมากเป็นเดือนกว่า แล้วก็เราขึ้นเป็นกระปุกที่สองแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะดึงรูปให้ดูเลยค่ะ ติ้ง รูปด้านนี้นะคะเป็นรูปก่อนใช้ซึ่งถ่ายเอาไว้ประมาณปลายปีที่แล้วทุกคนเราจะสังเกตได้ว่ารูปในรูปนี้อาร์ตเป็นผิวสดตาคิ้วอะไรก็ยังจะมีแต่พื้นผิวของเราคือเราไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะไม่ได้ทารองพื้นไม่ได้ทา cushion สังเกตเลยว่ามันจะเห็นเป็นบริเวณหน้าแก้มมันจะเห็นรูขุมขนตรงจมูกอ่ะมันก็จะเห็นเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดซึ่งเป็นสิวหัวดำนั่นเองนะคะหลังการใช้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงรูปมา นี่ค่ะอันนี้คือรูปหลังการใช้นะคะที่อาร์ตเพิ่งถ่ายไปไม่กี่วันก่อนนะคือจะบอกว่าจริงๆอ่ะแสงมันก็อาจจะไม่เหมือนกันด้วยแหละเพราะว่าถ่ายกันคนละสถานที่อันนี้คือผิวหน้าสดไม่ได้ทาอะไรเลยทาแค่ครีมบำรุงก็กันแดดแค่นั้นนะนี่จะเห็นถึงความแตกต่างเลยจะบอกว่ารูขุมขนที่เห็นในรูปอ่ะมันไม่ได้หายไปเลยนะทุกคนมันยังคงมีอยู่แต่มันจะดีขึ้นกว่ารูปก่อนใช้นะคะแล้วก็ในเรื่องของจมูกอ่ะเรารู้สึกได้เลยว่าไอตัวสิวหัวดำที่มันเป็นจุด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 มันก็ลดลงด้วยทุกคนความรู้สึกหลังการใช้ที่สัมผัสคือในส่วนของโทนเนอร์นะที่เราชอบคือเขาอ่ะช่วยแบบผลัดเซลล์ผิวคือมันช่วยทำให้ผิวของเราอ่ะกระจ่างใสขึ้นด้วยปกติอ่ะเราใช้โทนเนอร์เราก็จะแบบไม่ค่อยรู้สึกได้มากขนาดนี้ผิวมันเรียบเนียนขึ้นรู้สึกว่าผิวมันละเอียดขึ้นในเรื่องของรูขุมขนอะรูปภาพมันเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วแล้วก็เรารู้สึกเลยว่ามันเล็กลงไอตัวสิวหัวดำก็คือลดลงตามรูปเลยจริงๆนั่นเองนะคะโอเคชอบมากเลยแล้วก็เราเลยตัดสินใจว่าเราจะขึ้นเป็นกระปุกที่สองใช้ต่อนั่นเอง ในส่วนของ cleansing gel นะคะอันนี้ก็ชอบเหมือนกันแต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่ชอบคือตัวเนี้ยมันล้างหน้าแบบล้างทุกอย่างได้แบบสะอาดหมดจดจริงๆนะทุกคนแต่มีสิ่งหนึ่งที่มันไม่สามารถจะล้างออกไปได้ซึ่งนั่นก็คือ มาสคาร่าของอาร์นั่นเองคือทุกอย่างอะไปหมดเลยจ้ะล้างออกไปหมดเลยแต่ว่ามาสคาร่าคือมันยังอยู่เราก็เลยไม่แน่ใจว่าไม่ดีขั้นสุดสำหรับเราหรือว่ามันดีสุดๆแล้วแกแค่มาสคาร่าของแกมีพลังเหนือกว่าฉันแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆถ้าคนที่แต่งหน้าก็ควรจะล้างหน้าให้สะอาดนะคะควรใช้ micellar ด้วยถ้าเราใช้แบบอะไรที่แบบ waterproof กันน้ำอย่างเงี้ยยิ่งต้องล้างแบบละเอียดนะคะติดแค่นี้จริงๆเดี๋ยวจะวงเล็บไว้ใต้คลิปนะว่าใช้มาสคาร่าอะไรนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของอานะคะน่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ยังไม่เคยทดลองใช้ตัว Needly Pad ตัวนี้แล้วก็ Needly Cleansing Gel ตัวนี้นะคะก็ลองไปซื้อใช้ตามกันได้ค่ะเพราะว่าก็มีรีวิวออกมาเยอะมากๆนะคะว่ามันโอเคมันดีมากๆนะคะไว้คลิปหน้าอาร์จะมารีวิวตัวไหนฝากเพื่อนๆคอยติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะคะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาร์ด้วยนะคะเวลาที่อาร์ลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนทุกคนนะคะวันนี้ต้องไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ โป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะ